สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาให้ดูความคืบหน้านะครับของห้องใต้ดินนะครับ ก็มีบางท่านนะสอบถามเข้ามาว่าผล ของห้องใต้ดินนั้น จากที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นบันไดไม้นะครับที่ใส่เข้าไปนะครับตัว แม่บันไดก็จะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กกล่อง 2x2 นะครับ ด้านซ้ายก็ยังผนังก็ยังไม่ได้ฉาบปูนนะครับเป็นผนังเดิมอยู่นะครับ สำหรับด้านขวานั้นก็ให้ช่างมาลองฉาบดูแล้วนะครับฝีมือไม่ถูกใจก็เลยให้หยุดให้ทำแค่นี้นะครับ ด้านหน้านะครับที่มองเห็นก็เป็น บ่อพักน้ำนะครับแล้วก็มีปั๊มน้ำอันนี้ปั๊มน้ำฉุกเฉินนะครับมันตัวใหญ่ไปหน่อยนึงนะครับสำหรับ ใช้กรณีฉุกเฉินในที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องระบบระบายน้ำก่อนนะครับ เดิมที่ผ่านมาในทำช่วงใหม่ๆนะครับน้ำ ฝนตกหนักน้ำก็จะ ซึมจากผนังด้านนอกเข้ามาอยู่ช่องว่างของผนังนะครับ ช่องว่างของผนังนั้นก็มันห่างกันประมาณ10เซนนะครับ หลังจากที่มัน เต็มขอบพื้นนะครับมันจะมีขอบพื้นอยู่ประมาณ10เซนนะครับ10เซนนะครับขอบพื้นมันจะประมาณ10เซนกว่าๆมันจะมี จะใช้อิฐบล็อก หลังจากที่เทพื้นแล้วก็จะมีอิฐบล็อกชั้นหนึ่งนะครับอิฐบล็อกแล้วก็เทพื้นอีกรอบหนึ่งนะครับประมาณ10 เซน หลังจากที่มันล้น หลังจากที่ด้านในมันล้นเกิน10เซนกว่าๆขึ้นมาเนี่ยมันก็ จะเริ่มซึมจากผนังนะครับเข้ามาที่พื้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูจุด ตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะ นึกภาพไม่ออกนะครับ มันก็จะซึมนะครับเห็น ที่ผนังนะครับมันก็จะ เทไม่ดีนะครับมันก็จะ ซึมมาเร็วหน่อยนะครับตรงไหนที่เทไม่ดีถ้าเทดีมันก็จะซึมเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำดีนะครับ เทดีนะครับยังไม่ได้ฉาบอะไรมันก็จะซึมเข้ามานะครับ พื้นมันก็จะเปียกอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็จะทำให้ห้องมีความชื้นนะครับ ก็ใช้วิธีแก้โดย ง่ายๆก่อนนะครับง่ายๆก็เจาะรูนะครับ ก็เจาะรูให้น้ำ ที่ล้นเลยระดับพื้นนะครับ ไหลเข้ามาในบ่อพักเลยนะครับแล้วก็ทำการดูดออกนะครับ เอาแก้ง่ายๆก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ น้ำ ไม่ซึมมาที่พื้นนะครับพื้นก็จะไม่มีความชื้นนะครับวิธีการง่ายๆนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นมา 2-3 เดือนน้ำที่ซึมเข้ามาหลังจากที่ฝนตกหนักนะครับก็ไม่ซึมนะครับก็ไม่ทราบสาเหตุเพราะว่าอะไรทำไมน้ำไม่ซึมเข้ามานะครับฝนตกหนัก ที่ 2-3 วันที่ผ่านมาก่อนหน้าคลิปก็ไม่มีปัญหาอะไรครับตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับน้ำแห้งนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ส่วนการทำพื้นมี2ชั้นมีชั้นว่างระหว่างพื้นก็เข้าไปดูในคลิปกันแล้วกันนะครับพื้นมันจะเป็นพื้นด้านล่าง ไม่ได้เทพื้นนะครับด้านล่างจะเป็น เทลีนไว้นะครับ เทลีนไว้เนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เทลีนไว้แล้วก็เอาอิฐบล็อกเรียง อิฐบล็อกเรียงแล้วก็เทพื้นทับด้านบน5เซนนะครับประมาณนั้นนะครับเข้าไปดูหาไปดูข้อมูลเอากันแล้วกันนะครับผนังก็เป็นผนัง2ชั้นนะครับ มีชั้นนอกช่องว่างมีประมาณ10เซนแล้วมีผนังชั้นในผนังก็ทำอยู่ทำที่7เซนนะครับ ผนังก็จะทำสูง2ชั้นมีแค่เสมอดินนะครับตามรอยตามนิ้วนี้นะครับสูงมาแค่นี้ครับเพราะดินด้านนอกพื้นดินด้านนอกอยู่แค่นี้ก็ทำผนังเฉพาะแค่นี้นะครับไม่ได้ทำ2ชั้นตลอดแนวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ด้านในเป็นผนังด้านในนะครับ ใช้ ก่อช่องลมนะครับช่องแสง นะครับ ช่องลม8ก้อนนะครับฝั่งละ8ก้อนช่องแสง10ก้อนนะครับ แสงที่ได้ก็โอเคนะครับเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับแสงนี่เป็นแสงจากบล็อกแก้วนะครับเข้ามานะครับ ตอนนี้ทำเป็นห้องเก็บของอยู่นะครับไฟก็ยังไม่ได้เดินไฟนะครับใช้ไฟชั่วคราว นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ บล็อกแก้วด้านในที่มองเห็นแล้วก็มีช่องลมนะครับสภาพห้องก็ เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเหมือนเป็นพื้นเปลือยนะครับเป็นผนังเปลือย ด้านบนก็เป็นพื้น แผ่นพื้นนะครับไม่ทำอะไรเลยนะครับ ผล นะครับ ผลของห้องปัจจุบันนี้นะครับ กลางวัน ข้างบนร้อนข้างล่างจะเย็นนะครับอุณหภูมิต่างกันประมาณ 3-4 องศานะครับ จากด้านบนนะครับต่างกัน 3-4 องศาตอนนี้กลางคืนนะครับกลางคืนข้างบนหนาวข้างบนเย็นประมาณ 17-18 องศานะครับในช่วงหน้าหนาวนะครับสำหรับกำแพงเพชรนะครับ ด้านล่างจะสูงกว่าประมาณ 4-5 องศานะครับก็ ตอนที่หนาวมากๆก็ลงมานอนข้างล่างเหมือนกันนะครับ นอน แต่มีเตียงเก่าอยู่นะครับนอนจุดนี้นะครับ จะอุ่นมากเลยครับไม่ต้องห่มผ้าเลยพอดีเลยนะครับ พอๆกับแอร์นะประมาณ 23-24 องศานะครับ ก็นี่นะครับข้อดีของมันนะครับ แต่ว่าต่อไปถ้างบมีนะครับก็จะทำการเทพื้น ไม่ใช่เทพื้นนะครับจะปูกระเบื้องก่อน จะปูกระเบื้องก่อนส่วนผนัง ส่วนตัวผนังเนี่ยหลังจากที่เททำพื้นเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเราปู ตั้งใจว่าจะปู กระเบื้องนะครับกระเบื้องปูผนังนะครับไม่ทราบว่ากระปู กระเบื้องแล้วเนี่ยจะมีผลกับอุณหภูมิที่ปัจจุบันนี้หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ มันจะต่างกันอยู่4องศาจากด้านนอกนะครับ การที่เราปูกระเบื้องกุกระเบื้องมันจะมีผลทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนหรือเปล่านี่อันตัวนี้ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าถ้าใครทราบก็กรุณาบอกด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าทำไปแล้วมันจะแก้ยากนะครับปูกระเบื้องไปแล้วนี่แก้ยากนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าผิวของผนังคอนกรีตปัจจุบันเนี่ยมันมีผลทำให้อุณหภูมิ ลดลงหรือเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับถ้ามีใครมีข้อมูลก็แจ้งให้ทราบด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่องลมเนี่ยทำไว้8ช่อง นะครับเป็นช่องลมลับแลนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอาตะแกรงกันแมลงกับกันงูมาใส่นะครับยังไม่ได้ทำนะครับแนะนำให้ทำนะครับเพราะว่าตรงนี้พื้นมันอยู่ใกล้ๆเองครับงูเข้าได้นะครับ ช่องแสงก็ยังไม่ได้ฉาบนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับช่องลม อันนี้ด้านเข้านะครับด้านเข้าประตูเข้าก็ยังไม่ได้ทำก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวประตูด้านบนจะมีประตูด้านบนเข้ามาในห้องใต้ดินประตูตรงนี้จะไม่ทำนะครับเพราะเป็นช่องระบายอากาศให้แล้วก็ให้แสงช่วงกลางวันเข้ามานะครับ ดูสภาพแสง ในกรณีที่เราไม่ได้เปิดไฟนะครับตรงนี้ก็ประมาณ น่าจะเที่ยงนะครับช่วงนี้เที่ยง ประมาณเที่ยงกันแล้วกันนะครับโอเค ก็คง แค่นี้นะครับ สำหรับท่านใดมีปัญหาหรือจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ สอบถามเข้ามาก็แล้วกันนะครับก็ ไม่รู้จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับถ้าว่าง ก็จะตอบให้นะครับสำหรับข้อมูลห้องใต้ดินนะครับ รู้เท่าที่ทำนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คง เท่านี้นะครับสวัสดีครับ